มีคนเคยบอกว่าเชื่อเมียแล้วสิเจริญ เจริญอีหลีครับพี่น้อง เจริญ เจริญอีหลี ผมเคยบอกเมียแล้วว่าแก๊สมันใกล้สิเบิดแล้วเด้อ เมียบอกว่าใช้ไปก่อนให้มันเบิดก่อนจั่งไปเปลี่ยน เป็นจั่งใดล่ะเมียสิทอดไข่แก๊สเบิด ผมอยากหัวอีหลีตั่ว เป็นจั่งใดล่ะเชื่อเมียแล้วสิเจริญ เจริญอีหลีแหล้ว เจริญผมต้องฟ้าวเอาแก๊สไปเปลี่ยนให้มันเนี่ย ใจร้ายให้ผมพร้อมติ เฮ็ดงานลงมาเมื่อยๆสิกินข้าวว่าสิทอดไข่กินเพิ่นว่า ย่างเข้ามาในครัวแก๊สเบิดเธอพาเขาไปเปลี่ยนแก๊สแหน่เดี๋ยวนี้ ผมก็เมื่อยเนาะ หิวก็หิวคือกัน ใจร้ายก็ใจร้ายคือกัน บอกให้พาไปเปลี่ยนแก๊สเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าต้องเดี๋ยวนี้เท่านั้น เดี๋ยวสิกลับมาทอดไข่กิน โอ้ยเป็นหยังคือมาบังคับกันคักแท้น้อคุณภรรเมียเอ้ย ผมบอกให้สั่งกับข้าวซื้อเอาในหมู่บ้านก็บ่เอา บอกว่าอยากกินทอดไข่ดาวเพิ่นว่า จักเพิ่นไปเบิ่งช่องใดทอดไข่มาอีกดู เพิ่นอยากเฮ็ด เมียผมคันได้เบิ่งคลิปทำอาหารนี่เพิ่นสิเฮ็ดตามตลอดเด้พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากลองฝีมือว่าสิเฮ็ดคือคลิปบ่พู้นแหล้ว คันผมซิมแล้วคันว่าบ่แซ่บก็สิใจร้ายให้ผมอีก ผมก็เลยต้องอื้อออไปตามมัน อีหล่าก้อนคำก็ไปนำดีดีว่าแต่จิไปไสขอไปนำตลอดพี่น้องเอ้ย คุณภรรเมียผมคันเห็นผมเครียดจักหน่อยแหน่ก็หาแนวมาง้อโลดเด่น ผมเคยบอกว่าผมอยากได้หูฟัง เวลาผมออกไปตัดคลิปอยู่ข้างนอกนะ ผมต้องใช้หูฟัง ลางเที่ยผมลืม บางเที่ยเฮาไปตัดอยู่อเมซอนเฮาลืมหูฟังไปเฮาก็บ่ได้ตัดงานเด้พี่น้อง ผมก็เลยบอกเมียว่าซื้อให้จักอันแหน่สิติดรถไว้บ่ต้องราคาแพงดอกเอาดีๆจักหน่อย บางทีเฮ็ดหายจิบ่ต้องเสียดาย คุณภรรเมียก็เลยจัดมาให้ผม เพิ่นบอกว่าราคาหลักร้อยนี่ล่ะบ่กี่บาทดอก ผมลองฟังเบิ่งแล้วก็ดีอยู่เด้ล่ะพี่น้อง บลูทูธเพิ่นก็เชื่อมไว สายชาร์จเพิ่นก็แถมมาให้พร้อม เสียงเบสก็โอเค ถ้าเทียบกับราคาส่ำนี้ผมก็ว่าพอไปกันได้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเสียงให้พี่น้องฟังนำเด้อ ผู้ใดที่มีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกันกับผม มีติดรถไว้ก็บ่เสียหายครับ ถือว่าดีเลยล่ะครับตัวนี้ เบิ่งนั่นพี่น้อง อีหลาก้อนคำของผมมันถ่ายรูปให้แม่มันผุ่นเบิ่งมันบอกแม่มันยิ้ม มันเห็นพ่อกับแม่มันถ่ายคลิปซุมื้อ มันจับโทรศัพท์มันจับกล้องถ่ายเลยพี่น้อง เด็กน้อยมันจำไว้ไว้ไว้ซ้ำเนี่ย ส่วนหม่องเติมแก๊สก็อยู่บ่ไกลจากหมู่บ้านผมดอกครับ มันเป็นปั๊มปตทที่ว่ามันเขียนว่า แอล พี จี อ่ะ บางคนอาจจะบ่ฮู้ว่าเติมแก๊สหม่องใด บางคนก็เติมแต่กับรถ ผมบอกไว้เด้อเติมกับรถเนี่ย ผมเคยมีประสบการณ์การเติมแก๊สอยู่เที่ยหนึ่ง ผมบ่ฮู้ว่าผมเว้าไปมันสิเกิดดราม่าบ่นะ ลักษณะการเปลี่ยนแก๊สกับรถน่ะพี่น้อง เฮาซื้อถังแก๊สมาใหม่ๆเนี่ย แต่ว่าคนที่เขามาเปลี่ยนแก๊สให้เฮาเนี่ย เขาสิค่อยๆเปลี่ยนถังที่ว่าค่อยๆเก่าลงให้เฮาไปเรื่อยเด้ สมมุติว่าครั้งแรกถังเฮาเนี่ยที่เอามาเปลี่ยนน่ะเพิ่นสิสลับถังให้แม่นบ่ สมมุติว่าเทื่อแรกถังเฮาก็สิค่อยเก่าลงไปหน่อยนึง เทื่อที่สองก็สิค่อยๆเก่าลงไปอีก เทื่อที่สามก็สิค่อยๆสลับอันเก่าลงไปเรื่อยๆอ่ะพี่น้อง จากถังเฮาใหม่ๆอ่ะเฮาเปลี่ยนบ่เกินห้าเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย ถังเฮานี่เก่า แทบจะขึ้นสนิมอ่ะบ่ฮู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าผมก็เลยย้านเพราะถังแก๊สผมยังใหม่ๆอยู่เนี่ยพี่น้องผมหัวก็ซื้อมาเด้ลางเที่ยแต่เพิ่นเปลี่ยนอันเก่าให้ผมผมก็สิบ่กล้าท้วงติงเพิ่นน่ะนะมันก็ยังมีหม้องเติมอยู่มันก็บ่ได้ไกลจากบ้านผมผมก็เลยมาเปลี่ยนเองซะพี่น้องมันสบายใจดีระหว่างรอสีภรรเมียผมก็เบิ่งคลิปทอดไข่พี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกสาวตัวน้อยของผมจิท่ากินทอดไข่ของแม่มันถ้าเบิ่งนะมันสิได้กินบ่ทอดไข่มื้อเนี่ยเชื่อบ่พี่น้องมาฮอดตอนนี้แล้วผมละหายหิวข้าวแล้วทั้งเหนื่อยทั้งหนักย้อนว่าคุณภรรเมียอยากสิทอดไข่ดาวโอ้ยเว้ามาก็อยากจิหัวพี่น้องเอ้ยหัวขวัญแน่เถาะส่วนอีหล่าก่อนคำก็วนแล้ววนอีกอยู่หั่นล่ะเพิ่นเห็นของเล่นของเพิ่นเพิ่นสิเอาไปเล่นในบ้านกับยายป้าป้าหยิบให้หนูหน่อยตัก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 เพิ่นเคยเอาไปเล่นอยู่ทะเลพุ่นน่ะเพิ่นได้ของเล่นเพิ่นย่างไปแล้วพี่น้องเอ้ยย่างตะแดดตะแดดตะแดดส่วนผมนี่ก็ต้องทำตามหน้าที่ของคุณพ่อและคุณผัวภรรเมียก็สิทอดไข่ลูกก็สิเอาของเล่นบ้างเนี่ยเฮ็ดมันเต็มที่โลดเฮาเกิดมาชาติเดียวดอกเป็นพ่อก็เป็นให้มันสุดเป็นผัวก็เป็นให้มันสุดเป็นผัวที่ดีให้มันสุดแหละพี่น้องเอ้ยพุ่นมื้อนี้ก็ทำภารกิจให้คุณภรรเมียได้เรียบร้อยแล้วผมก็ดีใจหลายหลายโล่งอกเด้อบัดเนี่ยถ้าเบิ่งมันสิใส่ผมเฮ็ดหยังอีกแก๊สติดแล้วก็ยิ้มปุยๆทันตัวคุณภรรเมียผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องผมเมื่อยผมขอไปพักก่อน